สวัสดีครับ ผมการโปเตโต้นะครับผม เมื่อกี้ไปชิมมี่เดกาโซแล้ว แล้วก็ไปบัส snare แล้ว แล้วก็มาที่ใบนี้ก่อน โอมาฮากลิป <laughs> คุณลุงโอมาของเรานี่เอง ตัวนี้น่าจะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเหมือน feel แบบ เหมือนลายที่มันเป็น line up ที่มันเป็นเหมือนเป็น limited ป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ มันเหมือนออกคู่กับ Dennis Chamber ที่มันเป็นแบบว่า ที่มันเป็นเหล็กอะที่ Dennis Chamber ที่เป็นเหล็กที่ข้างล่างหลักจะเยอะๆ แล้วข้างบนหลัก คือเดนิสเป็นเป็นแนวแบบนั้นอะคือ snare ตึงตึงเปรี้ยแน่นอนอะก็คือ คือหลักแม่งเพิ่มมาเยอะมากอะคือแล้วหลักบนหลักล่างนี่ตึงมันมีจำนวนไม่เท่ากันด้วยนะ เหมือนถ้าจำไม่ผิดข้างล่างน่าจะเยอะกว่า อืม แต่นี่ของลุงโอมาปกติ signature เขาจะเป็น สิบสาม นิ้วนะ แล้วก็เป็นไม้ น่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วก็อันนี้เขาก็มาทำเป็นเหล็ก อ่า สามสิบ ปี Anniversary Snare Drum โอมาฮากริป เอ้ย โอมาฮากิม แต่ที่มันพิเศษคือสีใช่ไหมล่ะ ผมเคยใช้ทัวร์อยู่ประมาณนึงนะ เฮ้ย มันเสียงได้ได้อยู่นะ แล้วก็ได้เนื้อของมัน แล้วก็คือความลึกของมัน แล้วผมชอบที่ตัวฮาร์ดแวร์ของมันพวกเนี้ย ที่มันจะคล้ายๆว่า คือผมชอบหลักแบบนี้มันคือมันดูไฮโซมากเลยนะ อ่ะ ลองดูงานเขา หลักก็เหมือนเดิมครับ เป็น Superhoop แต่จะเปลี่ยนที่ เออ ไม่ใช่หลักดิ ขอบจะเป็น Superhoop แต่ว่าหลักก็จะเป็นหลักแบบคล้ายๆแบบว่าคล้ายๆที่มันเป็น tube หลักที่มันจะไม่มีก้านอ่ะ ผมชอบนะตัวเนี้ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียยากด้วย มีความทนทานต่อการใช้งาน ตัวปลดแส้ก็จะคล้ายรุ่นเซนติโทนที่มันเป็นแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยปกติ รุ่นอื่น ถ้ามันเป็นรุ่นที่มันสูงๆหน่อยเนี่ย ตัวปลดแส้เขาก็จะมีแบบอย่างนี้ ที่มันปรับความตึงของแส้ได้ตรงนี้เพียงท่านกดแล้วก็หมุน แล้วอีกข้างหนึ่งตัวปลดแส้ก็จะแบบดูไฮโซนิดนึง เห็นไหมแล้วกดมันจะมีสวิตช์กดตรงนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะมีความทนทานอยู่ตัวนี้ แต่แบบนี้เหมือนเวลาผมตีไปอ่ะ อันนี้คอมเมนต์นิดนึง เหมือนตีไปแล้วมันพอมันกระแทกเยอะๆมันจะชอบแบบคายออกมาเอง ซึ่งตัวเนี้ยมัน มันจะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร snare หลายหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน แต่ที่ผมเจอก็จะประมาณนี้ครับ แต่รุ่นนี้มันเหมือนเหมือนเขาแก้ปัญหาโดยการใช้คลิปล็อกด้านในที่มันเป็นยางมาในนี้ มันก็ช่วยได้อยู่นะ แต่มันก็อย่างว่าพอมันกระแทกเยอะๆอ่ะ มันก็อาจจะคลาย แต่ตัวเนี้ยคลายคลายน้อยกว่า แต่ตัวที่ผมเจอแล้วคลายบ่อยก็คือรุ่น Sensitone คือ Sensitone คลายบ่อยมาก ในตัวของ Sensitone นะ Sensitone ก็จะเป็นตัวปลดแส้คลายอย่างนี้เหมือนกัน คือมันดีดออกบ่อยมากเวลามันกระแทกแรงๆ อ่ะ นี่ก็คือโอมาฮากินนะครับ signature ต่อไป อ่า ใบนี้แล้วกัน ใบนี้ก็เป็นใบที่บอกตรงว่าใช้อัดบ่อยมาก Vinnie Paul นะครับผม ซึ่งมือกลองหลายๆคนก็ควรจะต้องมี บางคนมีอยู่แล้วแหละ แล้วมีก็ขอให้รัดเข็มขัดเก็บไว้เลยใบนี้ เพราะใบนี้มันมันดีมากจริง เลิกผลิตไปแล้วนะฮะ ใบนี้ ความลึกของมันดูดิฮะ น่าจะเจ็ดนิ้วครึ่ง เออ เดี๋ยวนะ เจ็ดนิ้วครึ่งเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจผมลืม แต่ใบนี้อัดหลายเพลงมาก อ่า อัลบั้ม อ่า ผมได้มาช่วงตอนอัลบั้ม Human เอ่อ แล้วก็อัลบั้มชุดที่เจ็ดที่แน่ๆเลยอะ ชื่อเพลง น่าจะเท่าไหร่ไม่จำนะ ก็ใบนี้แหละครับ
เท่าไรก็ไม่จำ ไม่สำคัญ
อยู่ประมาณเนี้ย ใครจะไปคิดอะแบบใบนี้มันจูนได้หลาย character มากนะ เวลาใช้ในห้องอัด แล้วคือหลักก็จะเป็น tube หลักที่มันเป็นมีมีมีความร็อกนิดนึง <laughs> ก็มีแบบหนามๆเห็นไหมแล้วก็เป็นลายงู ซึ่งจริงๆผมเกลียดงูมากนะ แต่ใบนี้ผมผมก็ผมก็มันต้องมีอ่ะ แล้วคือตัว Vinnie Paul ก็ได้เสียไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็น น่าจะเป็นของที่หลายๆคนตามหาอยู่นะ ผมผมคิดว่า แต่คือนี่ผมพยายามรักษามันอย่างดีดู คือไม่มีริ้วรอย เพราะผมไม่เคยใช้แสดงสดเลย ผมว่าไปใช้แต่ในห้องสตูดิโออะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นน่าจะเป็น All Maple นะครับผม เป็น signature ที่งูยันกล่องเลยทีเดียว ตัวกล่องก็เป็นงูนะฮะ แล้วก็หลักเป็น tube หลักที่มันเป็นแบบหนาม ซึ่งจะไม่ค่อยเจอในของ Pearl เท่าไหร่นะครับผม น่าจะเป็นรุ่นพิเศษของเขาแหละ แล้วก็ตัวป้ายยังเป็น signature Vinnie Paul อยู่ โอ้หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ hub ก็เป็น Super Hub อีกแล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าสมมติใครไปเจอมือสองปล่อยมา แนะนำให้ซื้อเก็บไว้เลยครับผม ผ่านไปสาม signature แล้ว signature นี้สำคัญกับผมมากเลยนะ อันนี้จะเป็น Pearl Joey Jordison Slipknot Signature นะฮะ เป็นเหล็ก หก นิ้ว คือเปิดโลกผมเลย Slipknot นี่ถ้าถ้าใครตามผมอยู่จะรู้ว่าการนี่คือรัก Slipknot มาก แต่คือหลังๆมันก็ตามวัยนะอ่ะต่อไปก็เป็น Pearl Joey Jordison snare drum นี่ฮะ มีความเก่าและความขลังอยู่ ผมไม่อยากจะโม้เลยว่าใบนี้คือ ตอนนั้นผมเจอในหนังสือก่อนนะ หนังสือน่าจะ Overdrive หรือว่า Guitar Mag นี่แหละ เข้ามาปีหนึ่งในกรุงเทพใหม่ๆเลย แล้วก็เจอเปิดหนังสือมา โห เมื่อก่อนโจอี้ใช้ Orange ใช่ไหม แล้วผมเป็นคนชอบใช้ Pearl อยู่แล้ว แล้วโจอี้แม่งเปลี่ยนมาใช้ Pearl เว้ย แล้วก็มี snare signature ของเขาออกมา โห โคตรเซอร์ไพรส์อ่ะ เราคือตอนนั้นต้องแบบว่า ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีตังค์นะ นักศึกษาปีหนึ่ง เอาวะ มันต้องได้เว้ย ใบนี้ต้องได้ สุดท้ายแล้วก็ด้วยความพยายาม ผมรักใบนี้มากนะ เราคือคือยายรู้ว่าเราอยากได้ snare คือมาอยู่ต่างจังหวัดแล้ว เริ่มจะมาทำงานอาชีพดนตรีกลางคืนแล้ว เรียนด้วยทำงานด้วยอย่างเงี้ยเขาก็อ่ะให้ตังมาหมื่นกว่าบาท เพื่อมาซื้อ snare ใบนี้นะครับผม ใบนี้มันเลยมีคุณค่ากับผมมาก และมันคือใบแรกของแรกของผม และเป็น Pearl ใบแรกที่ที่ขายผมอะเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมซื้อคนแรกอะอะด้วยความแบบคลั่งอะตอนนั้นก็เดินเข้าไปร้านถามก่อนเลยนะแบบ ผมคนแรกป่ะครับพี่ เพราะแบบเราโทรไปจองก่อนไง พอเห็นในหนังสืออะไรสักสักอย่างนี่แหละ ผมก็เลยแบบโทรไปแต้เซ่งฮงใช่ไหมครับ คือ Pearl Joey มาเมื่อไหร่ครับ อ๋อกลางเดือนหน้าเดี๋ยวมาแล้วครับ ผมจองเลยนะครับ ถ้ามาเมื่อไหร่ผมผมขอคนแรกอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมก็ได้เป็นคนแรกจริงๆ ถ้าพี่ ถ้าพี่เขาบอกอย่างนั้นนะ ก็คือคนแรกเลยก็แบบเหมือนตอนนั้นอะทำวงวงล็อกอยู่แบบวงเมทัลเลยอะไปกันทั้งวงเลยอะแบบไปถ่ายรูปเลยอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยครับ Pearl Joey Jordison ซึ่งตอนนี้ยังมีผลิตอยู่นะ แต่ว่าโลโก้ Slipknot จะไม่มีแล้ว ก็จะเป็น snare เหล็กโล้นๆเลยสิบคือเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่แค่ไม่มีโลโก้แค่นั้นเองโอ้นี่ผมไม่ได้เอาออกมาดูนานมากนะมีมีความเก่า เอ้ยเก่าอะมีความเก่าอยู่นะเนี่ย ก็เป็น สิบสาม นิ้วคูณ หกจุดห้า นะครับผม นี่แทบจะเป็นต้นแบบของผมในหลาย ๆ อย่างแล้วนะ ในเรื่องเกี่ยวกับการ custom snare นะ มันเลยเป็นที่มาของใบนี้ครับ อีก signature หนึ่งอ่ะ <laughs> เขินว่ะ ก็คืออันนี้คือ Pearl Masterwork การ Potato Signature เออว่ะ มันคือ สิบสาม นิ้ว Masterwork Masterwork คือลายผลิตที่ top สุดของ Pearl แล้ว แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสที่เป็นในเรื่องของกองชุดอะนะ คือคือเพราะว่าพอ custom แล้วผมว่ามันแพง เพราะเนี่ยคือการแบบว่าพิเศษของมันก็คือ ตอนแรกมันคือฮาร์ดแวร์ทองนะ ก็คือเอามาเข้ากับชุด reference อ่าชุดน้องกองทองอ่ะ ก็จะเป็นฮาร์ดแวร์ทอง สี piano black แล้วก็เพิ่มการทำสีโลโก้ พี โอ ขึ้นมา อันนี้คือจากที่ Pearl ทำให้เลยนะครับผม เนี่ย เราก็จะต้องต้องส่งไฟล์ไปให้เขา ตอนแรกจะทำรอบใบเหมือน Slipknot แต่ผมว่ามันไม่สวยอะ <laughs> ก็เลยทำแค่อันเนี้ยอันเดียว แต่สิ่งที่ผมแบบว่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือ พอมันเป็น custom อย่างเงี้ย เวลาเขาทำสิบสาม นิ้วมาเนี่ย จริง ๆ หลักของ สิบสาม นิ้วมันจะมีแค่ หก หลักอย่างเงี้ยฮะ แต่การที่จะมี snare สิบสาม นิ้วที่มี แปด หลัก เขาอธิบายมาอย่างนี้นะ มันเป็น signature ของศิลปินระดับโลกไง คือเขาเขาสั่งสั่งให้แบบมันเป็นลายขายได้อะไรเงี้ย แต่ว่าของเราเป็นเหมือนเป็น user ที่เขาไปสั่ง snare มาใช้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า เอ้ย max สุดมันได้แค่ หก หลัก ฉะนั้น snare นี้ก็เลยมีแค่ หก หลัก ความตึงของมันก็อาจจะไม่ได้ตึงมากแบบป๊อกป๊อกแต่ผมว่ามันก็โป๊ะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ ตอนนั้นนี่คือทัวร์นี่คือแบบอร่อยมาก sound เนี่ย แล้วก็คือหนักมากด้วย เพราะผมได้สั่งที่เป็นไม้ยี่สิบ ยี่สิบพายไปเป็น maple maple หมดเลย ถ้าเทียบกับเขาเขาอธิบายอย่างนี้ ถ้าเทียบกับ Orange สมัยนั้นก็จะ Orange สี่สิบพายใช่ไหม แต่ของ Pearl ยี่สิบพายมันจะเทียบเท่ากับ Orange ตอนนั้น หนักมาก แล้วก็หลายบาทมาก จำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่าหลายบาทมาก ผมก็เลือกตัวปลดแส้ที่เป็นรุ่น top ของเขานี่แหละ นี่คือเปลี่ยนสีหมดเลยนะ ตอนแรกเป็น tube หลักด้วยนะ tube หลักสีทอง อ่า ขอบ die-cast สีทอง เพราะว่า สิบสาม นิ้วที่เป็น หก หลัก มันไม่มี superhoop เพราะ superhoop มันจะเป็น สิบสาม สิบสาม นิ้วที่เป็นแปด แปดหลักเลย อันนี้ก็เลยเป็น signature ของ kanpotato เองนะครับ มีใบเดียวในโลกฮะ ต่อมา ก็มาเป็นรุ่นที่ผม เดี๋ยวนะดูก่อน รุ่นที่ผมใช้ทัวร์ประจำที่แบบ love สุดๆเลยนะ เริ่มจากตอนแรกจะเป็นไอตัวนี้ก่อน Hybrid Exotic Hybrid Exotic นี่คือการที่มันจะแบบ เหมือนเนื้อข้างในมันจะมาผสมกันนะครับ แล้วตัวนี้น่าจะเป็นเป็น shelf ที่เลิกผลิตไปละ ตัวนี้ สังเกตว่าเนื้อมันจะแบบเหมือนเหมือนเหมือนลายขัดอะเห็นนะ อืม เป็น สิบสี่ คูณ ห้า นิ้ว ตัวปลดแส้ก็จะเป็นแบบที่ผมชอบเหมือนเดิม อ่า อันนี้ก็เป็นแส้เยอะๆ เมื่อวานเพิ่งเอาไปอัดมาเองนะเนี่ย อัลบั้มชุดที่แปด ก็คือตอนทัวร์ผมจะชอบใบนี้ทัวร์มาก แต่ว่าพอมันมันเลิกผลิตไปแล้วอะ สำหรับ line line up นี้ ก็เลยเก็บดีกว่า แต่ว่า Hybrid Exotic รุ่นอีกสองรุ่นยังมีอยู่นะครับผม ผมจำไม่ได้ว่าอันนั้นมันรุ่นอะไรบ้างที่มันเป็นเนื้อเงาๆอ่ะ อืม เซฟน่าใช้อยู่นะ เฮ้ย เสียงดีมากนะ Exotic อ่ะ คือชอบ แล้วก็ความพิเศษของมันอีกอย่างคือ เขาจะมีด้านบนเนี่ย ให้ดูใกล้ๆก่อน เห็นไหมว่ารูขันน็อตมันจะเป็นแบบมีมีข้างในที่มันเหมือนเป็นหกเหลี่ยม ต้องใช้กุญแจกองเฉพาะของเขาไขนะ เวลามันมันเหมือนเป็นตัวกันคลาย คือถ้าเราจะคลายจะตั้งหนังหย่อนอะไรเงี้ย เราต้องเสียบเข้าไปแล้วจะมี เหมือนอะแดปเตอร์ตัวข้างในของมันอะซึ่งต้องไขตัวที่มันเป็นหกเหลี่ยมคลายก่อน เราถึงจะไขตัวน็อตตั้งจูนสะอ่าจูน ความตึงความหย่อนของหนังได้ พอเราจูนจนชอบใจทั้งใบแล้ว เราก็เอาหกเหลี่ยมที่เป็นอะแดปเตอร์ข้างในเนี่ย หมุนล็อกออกมาอีกทีนึง ถามว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการที่จะช่วยลดการคลายได้ อันนี้ผมยึดจากหลักผมนะ เพราะผมเป็นคนที่ตีค่อนข้างแรงความกระแทกของมัน ถ้าเทียบกับ snare ปกติที่มันไม่มีการคลายเลยไม่ได้ใส่เลยนะ ก็คือตัวเนี้ยช่วยได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไอ้น็อตตัวตัวพวกเนี้ยคือเยอะมาก กว่าจะคลายนี่ก็หลายงานนะ คือการแบบว่ากระแทกลงไปทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย มันก็จะมี มีการคลายไหน ผมว่ามันก็คลายอ่ะ ถ้ามันกระแทกแรงไปหน่อย แต่มันช่วยได้เยอะ เอาผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ เพราะมันมันดีจริงๆ นี่ฮะ คือ Pearl Hybrid Exotic Vector Cast นะครับผม ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาดนะ แล้วก็ คือเมื่อก่อนนี่คือใบหลักเลยนะ ที่ใช้ทัวร์ แต่ตอนนี้เปลี่ยนละ พอเราปลด อันนั้นเป็นใบสำรอง ใบนี้ก็ขึ้นมาแทนฮะ Pearl Sensitone Brass Snare แต่มันเป็น brass ที่มันเป็นแบบเหมือนขัดเก่าอะ ใช้ได้เหมือนกันนะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบเหมือนคือเหมือน เฮ้ยมันคือทองแดงหรือเปล่า ตีไปวันไหนแบบเล่นกลางฝนมา <laughs> ฟ้าผ่าไม่ไหวนะ อ่ะ มันคือ brass snare ห้านิ้วเหมือนกัน แล้วก็ หลัก เป็นหลักพิเศษเฉพาะของ Sensitone นะฮะ รุ่นนี้ แต่ว่าคือสำหรับการตอนนั้นที่ทัวร์นี้คือหลักตัวนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ก็คือ อาจจะทนแรงกระแทก แต่อย่างว่าพอมันมีช่วงที่เราทัวร์เยอะๆอะ ของมันก็ย่อมมีสึกหรอนปกติครับ แต่ผมว่ามันมันใช้ได้เลยนะ หลักอันนี้ด้วยความ สวยงามด้วยหรือว่า มันดูลงตัว มันดูเข้ากับตัวสีของมันอะผมผมชอบมากนะ ทุกวันนี้ก็ยังไปทัวร์อยู่นะ แต่เป็นเป็นใบเป็นใบสำรอง เนี่ยฮะ ดูงานมันใช้ได้เลย ตัวเนี่ย ตัวปลดแส้ที่บอก ที่มันคลายบ่อยอ่ะ อ๋อ มันก็มียางเหมือนกันนะ ผมลืมดู มันตีแล้วมันเวลามันกระแทกหรือมันสั่นอ่ะ มันก็จะอยู่ดีมันก็เด้งออกไปเลยอะไรเงี้ย เคยเป็นอยู่พักหนึ่ง ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ นี่แหละครับ แล้วก็ดูงานมันสวยมากเลย ตอนเห็นครั้งแรกนี่คือแบบ ลอง ตอนนั้นมีลองแบบเซนติโทมันจะมีไม้ มีทองเหลือง มีทองแดง อ่า มีทองแดง แต่ว่าไอเนี้ยที่เป็น brass snare เนี่ยมันดีมันมันมันเหมือนถูกจริตผมสุดแล้วอะ Pearl Sensitone brass snare นะครับ มาถึงใบหลักละ ตอนนี้ใบหลักที่ใช้ทัวร์ปกติตอนนี้ เมื่อกี้เป็นใบที่สองที่ใช้ทัวร์นะ ทุกวันนี้ ใบนี้คือใบหลักประจำ ตอนนี้ Pearl Reference Snare Drum นะครับ สิบสี่คูณห้า ถือมากไหมคือแม่งหนักกว่าไอตัว Signature ผมอีกอะหนักมาก แล้วคิดดูตอนนี้คือผมมาชอบห้านะ จะมีคุณดิ้ง Slot Slot Machine อีกคนหนึ่งที่ใช้ หกจุดห้า หรือเปล่า น่าจะเป็นใช่ใช่หกจุดห้า แล้วคือมันหนักมาก ราคาก็หนักตามน้ำหนักนี่นะฮะ <laughs> ก็ผมว่าตั้งแต่ตีมาเนี่ย คือใบนี้น่าจะถูกใจในน้ำเสียงของมันมากที่สุด คืออันเนี้ยครั้งแรกผมไปลองมา ตอนของมา เหมือนก็คุยดิ้ง หกจุดห้า ใช่ไหม โอเคงั้นกูห้าแล้วกัน <laughs> เพราะเป็นคนชอบอย่างนี้อยู่แล้ว ชอบห้า ส่วนใหญ่ที่ให้ดูเมื่อกี้ก็เป็นห้าหมดเลยเนาะ ก็เอาไปใช้ครั้งแรกตอนคอนเสิร์ต Potato Magic Hour Concert นะฮะ แล้วก็มีพี่ต่อซีรีส์ฟูมาช่วยแบบเลือกเสียงให้ในการจูน เอ้ย ลองใช้หนัง ยู วี ทู ดูมันเป็นรุ่นใหม่พอดีโหอาจารย์จูนให้ผมแล้วแบบ คือมันอยู่เลยอะครับ คือเนี่ยทุกวันนี้ยัง ยู วี ทู เลยนะ คือมันเป็นทองเหลืองที่หนามาก หนาและหนัก แล้วคือเนื้อมาก คือเวลาตีลงไปนี่ทุกครั้งนี่แบบ โอ้ ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็เป็นหลัก reference นะฮะ ที่มันมันจะพิเศษเฉพาะของในรุ่น reference ดูหลัก มันจะใกล้เคียงกับหลักพวกกองทอมหรือว่ากองชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ของ reference มันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ย เวลาเราเอาเขาเรียกว่าขันน็อตออกมาเนี่ย หลักมันจะมีการที่จะไปข้างหน้าไปข้างหลังได้ก็ เหมือนลดการเหนี่ยวรั้งของของพวกน็อตนะฮะ เพราะบางรุ่นเวลาเรา ใส่น็อต ไม่ค่อยตรงไอ้นี่ แต่เราก็ฝืนมันอะเดี๋ยวมันจะปีนเกลียวง่าย แต่อันนี้มันจะมีความแบบว่าเหมือนมันมันอิสระนิดนึงอะมันก็ไม่ได้อิสระขนาดนั้นหรอก แต่มันก็มีความที่เลื่อนไปข้างหน้ากับข้างหลังได้ดีกว่า ไม่ว่าคุณจะอยากให้มันปีนเกลียวแค่ไหน มันก็จะไม่ค่อยปีนถ้าคุณใส่หัวมันตรงรู เนี่ยฮะ เป็นใบที่ผม love สุดตอนนี้เลย Pearl Reference Snare Drum สิบสี่คูณห้านะฮะ ก็จะมีอีกใบหนึ่งแต่ว่ากำลังจะเอาไป service อยู่ ตอนนี้ถอดฮาร์ดแวร์เหลือแต่ shell แล้วนะฮะ ก็คือ Dennis Chamber เมื่อก่อนก็เป็น snare ที่ไว้ใช้ทัวร์เหมือนกัน คือเป็น snare ที่คุ้มค่าอ่ะทั้งหมดเนี้ยที่ผม รีวิวมาตอนเนี้ย ผมคิดว่ามันคือ snare ที่ ที่ผมรู้สึกว่ามันมันใช้งานได้ได้ดี กับ ในเรื่องการเก็บสะสมไอ้รุ่น signature มันก็คืออีกเรื่องนะ สมมุติเราเอา signature สมมติพักเก็บไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเป็น snare ไอ้ที่ไม่ใช่ signature ที่เอามารีวิวให้ดูนี่ผมว่า คุณภาพราคาหรือว่าอะไรมันก็คือสมน้ำสมเนื้อในแบรนด์ยี่ห้อของ Pearl นะครับ แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ ซึ่งผมเป็นเป็นศิลปินที่ใช้ทัวร์คอนเสิร์ตจริงๆ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่เอาไปใช้เนี่ยคือมันมันใช้ได้จริงหมดจริงๆนะฮะ สังเกตไหมอีกอย่างหนึ่งคือผมจะไม่ค่อยมี snare ไม้เลย จะมีแต่ อะไรที่มันดูแบบว่า sustain เยอะๆ หางเยอะๆ ทองเหลือง ทองแดง เหล็ก ไม้น้อยมาก แต่ก็ตอนนี้เริ่มละเริ่มแก่แล้วไง ก็เริ่มที่จะแบบมอง snare ไม้ เฮ้ยอยากได้ snare ไม้ว่าอยากได้ไม้ birch อะไรอย่างเงี้ยอยากแบบ อยากแบบสว่างสว่างโปร่งๆหน่อย ไม่ค่อยอยากจะทึบแล้ว ไม่อยากจะโป๊กแล้วอะไรเงี้ย อยากจะโป๊ะโป๊ะแบบ ผู้ใหญ่ใจดีอะไรเงี้ย <laughs> feel character เหมือนผู้ใหญ่ใจดี อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่ ที่มีอยู่ที่บ้านตอนนี้นะครับ ที่เก็บอยู่ตอนนี้ แต่มันก็จะจะกระจัดกระจายอยู่ที่บ้านทีมงานบ้าง หรือว่าอยู่ใน ฝากฝากบ้านทีมงานอะไรอย่างงี้มีมีอยู่ เพราะว่าผมก็จำเป็นต้องช่วงโควิดก็ต้อง ต้องซ้อมกลองนะก็มีกลองไฟฟ้าอยู่ชุดหนึ่ง แล้วก็ต้องเคลียร์พื้นที่ ห้องเพื่อทำให้ห้องมันดูโล่งดูโปร่งอะไรอย่างนี้ ก็นอกจาก ตีกลองแล้วกันก็ยังจะชอบชอบที่ <laughs> อยากเล่นกีตาร์อยู่เหมือนกัน ก็คือมันเป็น ความฝันวัยเด็กแหละว่าอยากเป็นมือกีตาร์เนี่ยชอบพี่เดชไง นี้ก็ จบกันแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยว มาติดตามกันก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ยังฟิตเฟส